สวัสดีครับ หมีภูนี่คือน้องปีปี้นะครับ น่ารักใช่ไหมนะครับ สวัสดีครับ มิวจะมาโชว์ โชว์เจ้าน้องปีปี้นะครับ นี่คือน้องปีปี้ น่ารักใช่ไหมครับ บ๊ายบายครับ
Okay, ready, start. กับด้วย teacher นะคะ With teacher Didi. Okay, ready, start. One,
One, two, three, four, five, six, seven, eight,
nine, ten. Okay, we will sing one little two. Okay, Mike? Ready? Okay, ready, start. One little, two little, three little fingers, four little, five little, six little fingers, seven little, eight little, nine little fingers, ten little fingers. All. Okay.
โอลิสไม่ใช่เราเห็นรถสมาร์ททรัค
เขียนตัวอะไรน่ะ ตัวอะไร
รอเรือ
อ่ะรอเรืออ่ะเขียน
ไม่อยากขึ้นรอเรือ
ก็รู้จักนี่นะ
ไม่อยากไปขึ้นรอเรือ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
กดติดตามนั้นด้วยนะคะ